เข่ามาก เป็นไงแพรมันร้ายไหมอุ้ยหรือว่าไม่ ไม่ไม่น่าใช่แพรร้ายแล้วล่ะอันนี้ โหดูซีนนี้แล้วอย่างที่เมื่อกี้คือพูดก็คือแบบ ไม่รู้ว่าใครร้ายกันแน่
อืม
มันเป็นแผนของของแพรอันนึงอะค่ะซึ่ง ก็ดูจะสำเร็จอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อยากให้ติดตามว่า เนี่ยแผนเนี้ยมันจะนำไปสู่อะไรแล้วจะซื้อใจพ่อหนุ่มคนนี้ได้หรือเปล่า
ดูไม่น่าไว้ใจสุดๆเลยครับบอกเลยครับไม่น่าไว้ใจมากๆเลย
ใครแซมใช่ป่ะ
พี่อะไร
เอาเหรอ ตอนแรกไม่เขินแต่คือน้องเขินมากคือน้องแบบ อยู่อย่างเงี้ยจนเราแบบเราจนเราเขินอะ
ฉากนั้นเลยครับ
แฮชแท็ก save แซม จากพี่พี่
เอาจริงๆเราเราก็พอรู้ว่าเบื้องหลังการถ่ายเป็นยังไงรู้ว่าแซมแบบตั้งใจกับซีนนี้น้องอดอาหารน้องนู่นนี่อะไรขนาดนั้นเลยนะปั๊มมีปั๊มด้วยอ่ะส่วนพี่แต้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็
อืม เอ่อปั๊มปั๊ม
ดีครับสนุกดี
แต่แต่ซีนเนี้ยมันจะมีเบื้องหลังนิดนึงที่อยากแชร์คือเหมือนแบบพอพี่แอนเห็นอะแล้วคือในเรื่องอะเหมือนเราต้องแบบเป็นแผนที่เอาไว้ล่อลวงเยาวชนใช่ไหมคะ <laughs> แต่ว่ามันมันเหมือนกับเราต้องแบบดูแบบไม่ได้ happy สนุกสนานมากแต่พอในวิดีโออะคือเราดู happy มากเราดูแบบว่าโอ้แบบลันลามากอะไรเงี้ยพี่แอนก็แบบแต้วแต้วแฮปแพรดู
อืม
happy เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นไปตาม feeling ตอนที่เล่นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
หมายถึงให้ผมเป็นใครให้ผมให้ผมเป็นแพรเหรอหรือ
เป็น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 คนล่อลวงหรือเป็นเยาวชนคะ
นั่นสิ
เราไม่น่าดูถูกใครล่อลวงได้เราน่าจะเป็นคนไปล่อลวงเขา
รอรอลงคนอื่น อุ้ยพี่แต้วเนี่ยสุดยอด
อี พี นี้นะคะว่าแซ่บขนาดนี้แล้วแต่บอกเลยค่ะว่า อี พี ต่อไปเนี่ย พลาดไม่ได้แบบ เข็ดฟันแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากติดตามแคนด้วยนะคะ
ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมละครเรื่องแค้นนะครับทุกวันพุธและพฤหัสครับผม
เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ
หากว่าเธอเหนื่อยล้าซบลงมาตรงอกฉัน ไม่ว่าเจอเรื่องใดฉันก็พร้อมที่จะคอยป้องกันอ้อมกอดของฉันนั้นมันมีไว้เพียงแค่เพื่อเธอเท่านั้น